สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาพบกับรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า คุณครูผู้สอนคุณครูปาริชัดบุญจงนะคะ หรือคุณครูจอย วันนี้เราจะเรียนอะไรกัน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่เก้านะคะ การปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติ เรามาต่อกันนะคะ ในเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราเรียนในเรื่องของหลักสุขบัญญัติแห่งชาติไปใช่ไหมคะ วันนี้เรามาต่อในข้อที่สามนะคะ หลักสุขบัญญัติแห่งชาติ เรามาดูนะคะในข้อที่หนึ่งนะคะ ดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาด ในข้อที่หนึ่งนะคะ อาบน้ำชำระล้างร่างกายด้วยสบู่น้ำสะอาด รวมทั้งบริเวณอวัยวะเพศ เช็ดให้แห้งนะคะ อย่างน้อยวันละหนึ่งครั้งนะคะนักเรียน ต่อไปในข้อที่สองนะคะ ตัดเล็บมือเล็บเท้าให้สั้น และดูแลรักษานิ้วมือนิ้วเท้าให้สะอาดอยู่เสมอ ข้อที่สาม สระผมด้วยยาสระผม ล้างผมด้วยน้ำเปล่าให้สะอาดและเช็ดผมให้แห้ง ต่อมาในข้อที่สี่นะคะ ขับถ่ายอุจจาระให้เป็นเวลาหลังขับถ่ายควรทำความสะอาดชักโครกโถส้วมนะคะ และล้างมือให้สะอาด ต่อมาในข้อที่ห้านะคะนักเรียน สวมใส่เสื้อผ้าที่สะอาดไม่อับชื้น ไม่สวมเสื้อผ้าซ้ำ และดูแลของใช้ส่วนตัวให้สะอาดอยู่เสมอ สุขบัญญัติแห่งชาติในข้อที่สองนะคะ รักษาฟันให้แข็งแรงและแปรงฟันทุกวันอย่างถูกต้อง ข้อที่หนึ่ง แปรงฟันอย่างถูกต้องอย่างน้อยวันละกี่ครั้งคะนักเรียน วันละสองครั้ง และเลือกใช้ยาสีฟันที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์เพื่อป้องกันฟันผุ ต่อมาในข้อที่สองนะคะ ไม่รับประทานอาหารขนมที่มีรสหวานจัดหรือเหนียวติดฟัน เช่น ทอฟฟี่ ช็อกโกแลต เพราะจะทำให้ฟันผุ และไม่ใช้ฟันกัดฉีกของแข็งหรือของเหนียว ข้อที่สาม ตรวจสุขภาพปากและฟันเป็นประจำอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง ต่อมานะคะ สุขบัญญัติในข้อที่สาม ล้างมือให้สะอาดก่อนกินอาหารและหลังการขับถ่าย ล้างมือด้วยสบู่ให้สะอาดทุกครั้งก่อนกินอาหารและหลังการขับถ่าย หรือหยิบจับสิ่งของเครื่องใช้ที่มีฝุ่นละอองสกปรก รวม รวมทั้งสารเคมีด้วยนะคะ ที่เป็นอันตราย ควรล้างมือหลังจากจับสิ่งของพวกนี้แล้วด้วยนะคะ อันนี้คือขั้นตอนการล้างมือที่ถูกวิธีนะคะ การล้างมือที่ถูกวิธีมีกี่ขั้นตอนคะเด็กๆ อันนี้คุณครูได้สอนไปแล้วนะคะ การล้างมือที่ถูกต้องทั้งหมดมีเจ็ดขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนแรกล้างหน้ามือเลยค่ะ ขั้นตอนที่สองล้างหลังมือนะคะ ทั้งสองข้าง ต่อไปทำมือเหมือนพนมมาค่ะ แล้วก็ล้างที่ซอกนิ้ว ขั้นตอนที่สี่กำปั้นค่ะ กำกำปั้นแล้วถูนะคะ ที่กำปั้นตัวเอง ทั้งสองข้าง ขั้นตอนต่อไปขั้นตอนที่ห้า ล้างนิ้วทุกนิ้วค่ะ ล้างทุกนิ้วเลย ทั้งสองข้างเลยนะคะ ต่อไปขั้นตอนที่หก ล้างหน้ามือค่ะนักเรียน ล้างหน้ามือทั้งสองข้าง ต่อไปขั้นตอนสุดท้าย ล้างข้อมือนะคะ ทั้งสองข้างให้สะอาด เป็นอันเสร็จสิ้น นักเรียนอย่าลืมล้างนะคะ เพราะตอนนี้โควิดกำลังระบาดอยู่นะคะนักเรียน ต่อไปนะคะ สุขบัญญัติแห่งชาติในข้อที่สี่ กินอาหารสุกสะอาดปราศจากสารอันตรายและหลีกเลี่ยงอาหารรสจัดสีฉูดฉาด ข้อที่หนึ่ง เลือกซื้ออาหารที่สดสะอาดปลอดสารพิษ และซื้อตามฤดูกาลหรือหาง่ายในท้องถิ่น เพื่อให้ได้อาหารที่สด มีคุณภาพดีและราคาไม่แพงด้วยนะคะ ต่อมาในข้อที่สองนะคะ รับประทานอาหารให้ครบทั้งหมดกี่หมู่คะ ห้าหมู่ และหลีกและหลากหลายนะคะ เพื่อให้ได้สารอาหารที่ครบถ้วน และควรดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อยวันละกี่แก้วคะนักเรียน ควรดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ แปด แก้ว เพื่อให้ร่างกายมีการเจริญเติบโตที่ดี ต่อมานะคะในข้อที่สาม รับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่นะคะ ใช้ช้อนกลางในการรับประทานอาหาร ไม่รับประทานอาหารที่ทำไมคะ สุกๆดิบๆ หรืออาหารประเภทหมักดอง มีสีสันฉูดฉาด และอาหารที่ปิ้งย่างจนไม่เกรียม ไม่ควรรับประทานนะคะ ต่อมานะคะ สุขบัญญัติในข้อที่ห้า งดบุหรี่ สุรา สารเสพติด การพนัน และการสัมสอนทางเพศ ข้อที่หนึ่ง ไม่ยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติดทุกประเภท ด้วยการไม่คิดทดลอง ไม่เชื่อคำชักชวนของเพื่อน รวมทั้งไม่เล่นการพนัน และไม่ใกล้ชิดผู้เล่นการพนันนะคะ ต่อมาในข้อที่สอง ปฏิบัติตนตามวัฒนธรรมไทย ผู้ชายต้องรู้จักให้เกียรติผู้หญิง และผู้หญิงต้องรู้จักรักนวลสงวนตัว ไม่ชิงสุกก่อนหาม ไม่ลิลักในวัยเรียนนะคะ ต่อมาสุขบัญญัติแห่งชาติในข้อที่หก สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้อบอุ่น ข้อที่หนึ่ง ทุกคนในครอบครัวนะคะ รับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเอง เมื่อมีปัญหาต้องร่วมกันแก้ไข โดยยึดหลักประชาธิปไตยในครอบครัว รู้จักช่วยเหลือกัน เช่น ช่วยกันทำความสะอาดบ้าน ดูแลกันเมื่อเจ็บป่วย ต่อมา ในข้อที่สองนะคะ ทุกคนในครอบครัวทำกิจกรรมร่วมกันเป็นประจำ หรือจัดให้มีโอกาสพิเศษในครอบครัวเช่น งานวันเกิด วันจบการศึกษา ทำกิจกรรมในวันสำคัญทางศาสนา นอกจากนี้ควรมีความรัก ความห่วงใย มีน้ำใจและเอื้อเฟื้อต่อกันนะคะ ต่อ มาสุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่เจ็ด ป้องกันอุบัติภัยด้วยการที่ไม่ประมาท ข้อที่หนึ่ง จัดการบ้านเรือนให้สะอาดและมีระเบียบ ดูแลรักษาอุปกรณ์และเครื่องมือเครื่องใช้ในบ้านให้อยู่ในสภาพที่ดี ระมัดระวังการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าและกิจกรรมที่ต้องใช้ไฟนะคะ ต่อมาข้อที่สอง ปฏิบัติตามกฎจราจรและกฎระเบียบของสถานที่ต่างๆ ไม่เข้าไปอยู่หรือเล่นในสถานที่ที่มันเป็นอันตรายนะคะเด็กๆ ต่อมาสุขบัญญัติแห่งชาติในข้อที่แปด ออกกำลังกายสม่ำเสมอและตรวจสุขภาพประจำปี ข้อที่หนึ่ง ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งควรเลือกกิจกรรมที่เหมาะสมกับเพศและวัยของตนเองนะคะ ต่อมาในข้อที่สอง ตรวจสุขภาพด้วยการชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง ตรวจสุขภาพฟันหรือโรคต่างๆอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ทราบการเจริญเติบโตและความผิดปกติของร่างกาย ต่อมาสุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่เก้า ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอ ข้อที่หนึ่ง ทำกิจกรรมที่ทำให้จิตใจร่าเริงแจ่มใสเช่น เล่นกีฬา เล่นดนตรี ข้อที่สอง พักผ่อนด้วยการทำกิจกรรมที่ผ่อนคลายอารมณ์ เช่น ดูภาพยนตร์ อ่านนิทาน ข้อที่สาม เมื่อมีปัญหาหรือรู้สึกไม่สบายใจ ควรปรึกษาพ่อแม่ผู้ปกครองเพื่อช่วยแก้ไขปัญหานะคะ ต่อไปข้อที่สี่ จัดสิ่งแวดล้อมในบ้านให้น่าอยู่ ข้อที่ห้า มองโลกในแง่บวก รู้จักเห็นใจและให้อภัยผู้อื่น ฝึกนั่งสมาธิให้จิตใจสงบก็ดีนะคะเด็กๆ ต่อมาสุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่สิบ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ มีสำนึกต่อส่วนรวม ร่วมสร้างสรรค์สังคม ข้อที่หนึ่ง ทิ้งขยะในที่รองรับและกำจัดขยะในบ้านทุกวัน โดยการคัดแยกประเภทขยะก่อนนำไปทิ้ง และไม่ปล่อยน้ำเสียลงสู่แม่น้ำลำคลอง ข้อที่สอง ใช้น้ำและไฟฟ้าอย่างประหยัด หลีกเลี่ยงการใช้วัสดุที่ทำให้เกิดมลพิษ ต่อสิ่งแวดล้อม เช่น โฟม และพลาสติก ต่อ ในข้อที่สามนะคะ มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในชุมชน เช่น ปลูกต้นไม้ ทำความสะอาดแหล่งน้ำ กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย อันนี้คือการบ้านสำหรับวันนี้นะคะ ข้อที่หนึ่ง สุขบัญญัติแห่งชาติมีทั้งหมดกี่ข้อ ข้อที่สอง สุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่เท่าไหร่ ที่บอกว่าทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอ ข้อที่สาม สุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่ห้าคืออะไรจงอธิบาย สำหรับวันนี้การบ้านทั้งหมดมีแค่นี้นะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูปขณะทำการบ้าน และนักเรียนทำการบ้านเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปมาให้คุณครูตรวจนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ